สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนนี้กันดีกว่า ก็เป็นเกมนัดที่ สามสิบสอง ประจำเช้าวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด เมษายน ก็เตะกันอยู่คู่หนึ่งนะฮะ ปรากฏว่าเอเวอร์ตันครับเปิดบ้านเสมอกับท็อตแนมฮอสเปอร์ไป สองสอง เกมนี้เจ้าบ้านได้ สอง ประตูจากกิฟฟี่ซิกุสันครับยิง สอง ประตูในนาทีที่ สามสิบเอ็ด ซึ่งเป็นจุดโทษแล้วก็อีกหนึ่งลูกนาทีที่ หกสิบสอง ส่วนทางทีมเยือนสเปอร์ครับได้ สอง ประตูจากแฮร์รี่เคนเช่นกันฮะในยิงเข้าไปในนาทีที่ ยี่สิบเจ็ด และก็ หกสิบแปด ก็จบเกมแบ่งกันไปทีมละ หนึ่ง คะแนน นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยสเปอร์ก็ยังอยู่ที่ เจ็ด ฮะ ตอนนี้เก็บเพิ่มเป็น ห้าสิบ คะแนน ตามหลังพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอันดับ สี่ อย่างเวสต์แฮมอยู่ ห้า คะแนนด้วยกัน ส่วนเอเวอร์ตันก็อยู่ที่ แปด มี สี่สิบเก้า คะแนน ตามหลังเวสต์แฮม หก คะแนน ก็ยังคงต้องลุ้นยาวๆกันต่อไป ในขณะที่โซนท้ายตารางครับ ทวนกันนิดนึงนะฮะ อันดับ สิบเจ็ด นิวคาสเซิลครับ อยู่ปากเหวเลยครับ มี สามสิบสอง คะแนน ห่างจากโซนตกชั้น หก คะแนนด้วยกัน ส่วน สาม ทีมสุดท้าย อันดับ สิบแปด ฟูลแลมมี ยี่สิบหก อันดับ สิบเก้า เวสต์บรอม ยี่สิบสี่ แล้วก็อันดับสุดท้ายเชฟยู มีโอกาสตกชั้นสูง มีอยู่ สิบสี่ คะแนน ไปต่อที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ก็เป็นแฮร์รี่เคนที่ซัดไป ยี่สิบเอ็ด ประตู เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมพรีเมียร์ลีกนัดที่ สามสิบสอง ฮะ วันเสาร์ที่ สิบเจ็ด เมษายน ดึกๆ มีด้วยกัน สอง คู่ นิวคาสเซิลจะเปิดบ้านเจอเวสต์แฮม แล้วก็วูฟเจอกับทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด วันอาทิตย์ที่ สิบแปด เมษายนอีก สอง คู่ฮะ อาร์เซนอลเปิดบ้านเจอฟูลแลม แล้วก็แมนยูจะเล่นกับทางเบิร์นลีย์ เช้าวันอังคารที่ ยี่สิบ เมษายนลีดเจอลิเวอร์พูล เช้าวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนเป็นเชลซีเจอไบรตัน เช้าวันพฤหัสที่ ยี่สิบสอง เมษายนมีสเปอร์เปิดบ้านเจอเซาแธมป์ตัน แล้วก็วิลล่าจะเจอกับแมนซิตี้ ก่อนที่คู่สุดท้ายครับ เช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม เมษายน เลสเตอร์จะพบกับทางเวสต์บรอมวิชอัลเบียน